แบกกล้องเที่ยว เฮ้ ด้านในเหรอครับ
อาหารทะเลสดๆเลยค่ะ
อ๋อโอ้ยนี่ตัวอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกั้งแก้วค่ะพี่
กั้งอ่ะ โอ้ยเอ้ย
กั้งแก้วแล้วก็มีปลาเก๋าข้างในก็มีนะคะ
อ๋อเอาพาราไดซ์โฮมสเตย์ อ๋อกั้งชุดละ80 บาทนะครับ แบกกล้องเที่ยว สวัสดีครับ ชาวแบกกล้องเที่ยวนะครับวันนี้เรามายืนอยู่ที่ไหน
เฟอร์รี่
วันนี้หนีทริปหนีแฟนเที่ยวเดี๋ยวเราจะข้ามไปเที่ยวเกาะช้างครับวันนี้รอขึ้นเรืออยู่เฟอร์รี่วันนี้ขี่มอไซค์มาครับวันนี้3 คัน พี่กรณ์ น้องยุ้ยคันนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้รอขึ้นเรืออยู่แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง ไปเจอกันที่เกาะช้างฮะ โอเค ตอนนี้เราออกจากฝั่งมาแล้วนะครับกำลังเดินทางไปยังเกาะช้างนะครับ วันนี้ ค่อนข้างเดินทางลำบากนิดนึง ครับวันนี้เราเอามอไซค์มา ก็ บรรยากาศดีครับแต่ว่าวันนี้ มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือ น้ำลงเยอะ เรือเฟอร์รี่นี่วิ่งไม่ได้ก็เลยหยุดวิ่งไปพักหนึ่งตอนเรามารถติดมากไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนรถติดมาให้ดูนะครับ นี่ตอนนี้โอ้ร้อนมากเลย เดี๋ยว จะไปเข้าร่มก่อนหาน้ำกินก่อนครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเกาะ โอเค ถึงแล้ว บางเบ้าครับอันนี้เป็น ทางเดินขึ้นไป ท่าเทียบเรือบ้านบางเบ้า อันนี้ทางไปท่าเทียบเรือบางเบ้า วันนี้ค่อนข้างเงียบเหงา เงียบเหงาอยู่รถยังติดอยู่ข้างนอกอีก10 กิโล ยังเข้ามาไม่ได้นะครับนักท่องเที่ยวก็เลย
มาก็อีแอดเป็นควงไม่รู้
ยัง น้อยๆอยู่ ที่นี่น่าเที่ยวมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยก็ เป็นสถานที่ที่ work อยู่ ก็มีของขายทั่วไป มีของฝากของกิน มีหมูป่าด้วยเหรอ จะเงียบๆนิดนึงนะวันนี้ เนื่องจากเรือ ตอนเช้าเรือเข้ามาไม่ได้รถเลยไปติดอยู่ข้างนอกเยอะ
มาเป็นพันเป็นร้อยเป็นพัน
มีหอยด้วยหอยนางรมชุด100 บาท เดี๋ยวเราหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย รถมา นึกว่าพีเอสคาราบาวมาเอง
สี่น้อย
ตอนนี้เราเดินตลาดหมู่บ้าน บางเบ้า จริงๆจะซื้อของฝากแต่ไม่มีกระเป๋า จะมีจุดให้เราซื้อตั๋วเรือ หลายจุดเลยนะฮะ
ติดยังไงวะ อร่อยค่ะเลยไทยซีฟู้ดค่ะ
อาหารอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ๋อ มีตัวด้านใน
ค่ะอาหารทะเลสดๆเลยค่ะ
อ๋อโอ้ยนี่ตัวอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกั้งแก้ว
กั้งอ่ะ
แมงกะพรุนมั้ง
ค่ะพี่
อ๋อเอ้ย
กั้งแก้วแล้วก็มีปลาเก๋าข้างในก็มีนะคะอันนี้จะเป็นปูดำค่ะแล้วก็ปูม้า
อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวเราเดินชมกันก่อนนะ
อาหารที่800เข้าไป พ่อ
<laughs> น่ารักน่ารักมาก ร้านอาหารเยอะโอ้โหคนนี้ตอนนี้ที่ยังไม่เดินนี่อยู่ในร้านอาหาร สวัสดีครับลุงสวัสดีครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับเนี่ย ข้างนอกรถติดเป็น10 กิโลเลย ยังขึ้นเรือมาไม่ได้
มอเตอร์ไซค์เอาง่ายหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับ ทางนี้จะเป็นร้านขายของ นี่จะเป็นทางไปท่าเรือท่าเรือ ท่าเรืออยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูท่าเรือ ท่าเรือที่จะไปดำน้ำไง
ดำไหม
ก็คือกับดำอยู่ เดี๋ยวถ้าไปแล้วกลับมาดำแน่สวัสดีครับ เราก็ ทักทายไปเรื่อยฮะตามอัธยาศัย ลุงเอแบกกล้องเที่ยว อันนี้เป็นโฮมสเตย์ บางเบ้าพาราไดซ์โฮมสเตย์ ให้ดู ถ่ายไปก่อนเดี๋ยววันหลังมามีโอกาสจะมาพัก ช่วงนี้ฝรั่งน้อยนะเป็นช่วงโควิด
ฝรั่งน้อยครับแต่มังคุดเยอะครับช่วงนี้
ฝรั่งน้อยฝรั่งที่มาท่องเที่ยวก็จะเป็นฝรั่งที่ยังค้างอยู่ใน บ้านเรา ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวข้างนอกเข้ามาในบ้านเรา คิดว่าถ้าเปิดก็คงจะ ดีกว่านี้เยอะ ช่วงนี้ที่ผมมานี่เศรษฐกิจ น่าจะ ช่วงซบเซาอยู่ ซบเซาเพราะนักท่องเที่ยวน้อย ครับ ออกจากเงียบๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมครับช่วงนี้
ได้อยู่ค่ะ
เรื่อยๆเนาะ วันนี้วันเสาร์ปกตินักท่องเที่ยวเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ก็จะเทศกาลเนี่ยค่ะถึงจะเยอะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้จะเยอะกว่านี้ค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็เยอะนะผมเข้ามารถติดเป็น10 กิโลเลยครับว่า
ใช่
เรือมันข้ามฟากไม่ได้
ใช่ค่ะน้ำมันแห้งเนี่ยค่ะ
อ๋อโอเคครับอันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
กั้ง
กั้งอ๋อกั้งชุดละ80 บาทนะครับ
แกะเสร็จเรียบร้อย
ผ่านมาก็อย่าลืมแวะร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
มีชื่อค่ะ
อ๋อไม่มีชื่อนะ
มีชื่อเดี๋ยวเสียภาษีค่ะ
<laughs> โอเคโอเคครับ สวัสดีครับนั่งรออะไรกันครับ
นั่งรอลูกค้าค่ะ
รอลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ากำลังมาข้างนอก
รอดูคนรอเดินผ่านค่ะ
<laughs> อีกเยอะเลยอีกเยอะลูกค้าอีกเยอะเลยครับ
รอก็ไม่โซ
<laughs> ชาวบ้านอัธยาศัยดีนะที่นี่ทักทายได้ เพื่อนคนไหนสนใจอยากมาเที่ยวก็ มาได้ มาไม่ยากครับ ก็มาให้ถึง เข้าทางตัวเมืองตราดก็ได้นะครับ แล้วก็ ขับรถเข้ามา มีท่าเรือเฟอร์รี่หลายท่า ครับตรงนี้เป็นท่าเรือ ใครที่มาสนใจจะไปเล่นน้ำ หรือว่าดำน้ำก็ติดต่อทางเมื่อกี้นะครับแต่เดี๋ยวเขาจะพาเรามาขึ้นเรือตรงนี้ บรรยากาศดีครับแต่ช่วงนี้มรสุมจะลงหน่อย โอ้ยกว่าจะมาได้นะหลงไปอยู่บนยอดเขา หลงไปอยู่บนยอดเขานู่น วันนี้เงียบจังเลย ครับตรงนี้หมู่บ้าน บางเบ้า เป็นท่าเรือนะครับสำหรับใครอยากจะมาดำน้ำก็ ต้องมาขึ้นเรือตรงจุดนี้ก็มีตลาดด้วยนะครับเดี๋ยวจุดต่อไปผมจะพาไปชมบรรยากาศตรงจุดอื่นมั่ง นะครับป่ะเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันที่นี่ก็ชมทะเล สวยสวย สวยนะตรงนี้ถือว่าเป็น แลนด์มาร์คของเกาะช้างก็ว่าได้นะครับมีร้านอาหารด้วย ก็ บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนน่าจะตกไปแล้วเมื่อเช้า เดี๋ยวไปชมบรรยากาศฮะ ครับวันนี้เราคงจะจบทริป ไว้ เพียงเท่านี้ทริปเกาะช้างทริปสั้นๆนะครับ สนุกสนุกก็มาขับรถเล่นด้วยก็เลย เอาบรรยากาศที่เกาะช้างมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่มานี่เจอเพื่อนใหม่เราได้เพื่อนใหม่ผมได้เพื่อนใหม่แล้วเฮ้ยโย <laughs> โอเคได้เพื่อนใหม่ได้กลับบ้านพร้อมกัน
เขาบอกไปรอสาระหนึ่ง มอไซค์อ่ะ
นะครับ เดี๋ยวยังไงฝากช่อง YouTube ไปด้วยแล้วกันครับแบกกล้องเที่ยวนะครับอย่าลืมติดตามกันว่าคลิปหน้าเราจะไปแบกกล้องเที่ยวที่ไหน
ส
you
ปีกไทย
speak ไทยแบกกล้องเที่ยว
แบกท่องเที่ยว
แบกกล้องเที่ยว แบกกล้องเที่ยว
แบก
ตาดของเจ้า
แบกกล้องเที่ยว
แบกกล้องเที่ยว
ของเจ้า
แบกกล้องเที่ยวเฮ้
เอ้ย
โอเค thank you ใช่ไหม
thank you thank you thank you.
โอเคเดี๋ยวเราลากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ ฝาก Facebook แบกกล้องเที่ยวไว้ด้วยทริปนี้ลากันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ แบกกล้องเที่ยวเฮ้